ใส่แล้วรู้สึกคันตรงบริเวณแนวตะเข็บริมผ้าพวกนี้จะมีวิธีการในการแก้ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ อันก็จะพามาดูวิธีการกุ้นขอบนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือหลังแก้นะคะ ได้หน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ค่ะคือก่อนแก้สาเหตุนะคะที่เราค่ะจำเป็นจะต้องกุ้นขอบหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าหากแบบเป็นพวกงานตัดค่ะ โดยส่วนมากเขาก็จะกุ้นขอบนะคะ เพื่อให้งานเนี่ยออกมาเรียบร้อยเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกงานซ่อมอะค่ะ โดยส่วนมากเราไม่จำเป็นต้องกุ้นขอบแบบนี้ทุกเคสนะคะ แต่ว่าเคสเนี้ยลูกค้าเขาใส่แล้วค่ะ เขารู้สึกว่าคันบริเวณริมผ้าตะเข็บแบบนี้นะคะ อาจจะเนื่องจากลักษณะผ้าเนี้ยค่ะ มันจะเป็น ลักษณะอาจจะเป็นผ้าแก้วก็ได้นี่นะคะ มันจะมีความคมของของพวกตะเข็บพวกรอยตัดอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีความคันอยู่ ฉะนั้นนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องกุ้นขอบนะคะ เพื่อให้ ความคมของริมตรงนี้ค่ะ มันไม่มีนะคะ เราก็ใช้วิธีการกุ้นขอบได้นะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ อันจะพามาดูวิธีการที่ทำในแบบให้ดูทุกขั้นทุกตอนเลยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เราตัดผ้าเฉลียงเพื่อที่จะทำผ้ากุ้นก่อนนะคะ อันนี้ก็คือความกว้างค่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวค่ะก็คือตามวงแขนของตัวเสื้อนะคะ พอหลังจากได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานะคะ พับนะคะ ส่วนของริมผ้านะคะ ตรงนี้ ประมาณแบบนี้เนาะ อันนี้ค่ะเราจะพับส่วนของด้านในนะคะ ก็คือฝั่งที่เป็นรอยต่อ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นรอยต่อตรงนี้นะ นี่ค่ะ ก็พับแบบนี้นะคะ และต่อจากนั้นค่ะ เอาส่วนของตรงนี้นะคะ มาวาง ตามแนวตรงนี้นะคะ นี่เลย ให้ริมส่วนของตรงนี้ค่ะ เท่ากันพอดีเป๊ะนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เดินเส้นเย็บเลย ด้วย ฝีเข็มนะคะ ปกติค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม นะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ ประมาณหนึ่งตีนผีนะคะ เดินเส้นเย็บเลยโดยรอบนะคะ พอหลังจากที่เราค่ะเย็บมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ที่เราได้เริ่มต้นเย็บนะ มันก็จะมาทับค่ะ ส่วนของ ชิ้นแรกที่เราเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้นะ ก็ทับมาแบบนี้เลย เย็บทับมาเลยค่ะ ประมาณสักสองเซนนะคะ เย็บทับมาเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่ะจะตัดนะคะ ส่วนของตรงนี้ เมื่อกี้นี้อันลืมแจ้งนะคะ ก็คือ จุดเริ่มต้นนะคะ ที่เราจะเริ่มต้นในการวางผ้าแล้วก็เดินเส้นเย็บนะคะ เราจะเริ่มต้นส่วนของที่เป็นตะเข็บด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะ ตะเข็บด้านข้างลำตัวค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นส่วนของตะเข็บของแขนเสื้อนะคะ อันนี้คือตะเข็บด้านข้างของลำตัวค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะเริ่มต้นจากตรงนี้เนาะ และขั้นตอนต่อมาค่ะ ก็ทำการคลิปริมผ้านะคะ ตรงนี้นะ โดยรอบเลยค่ะ พอหลังจากที่คลิปริมผ้านะคะ เสร็จเรียบร้อยนะ ต่อจากนั้นค่ะ ให้เรานะคะมาเริ่มต้นพับทบนะคะ ตรงจุดบริเวณที่เป็นรอยต่อของผ้าตรงนี้นะ และต่อจากนั้นค่ะ เราจะพับทบนะคะ ทั้งหมดเนี่ยสองครั้งนะคะ ครั้งแรกค่ะ ก็คือพับทบนะคะ ให้ส่วนของชาย ให้ส่วนของริมผ้าตรงนี้ค่ะ ชนกันกับขอบตรงนี้นะคะ ชนกันกับขอบตรงนี้นะ ขอบที่ เป็นของเดิมที่เป็นผงริมหรือว่าเป็นส่วนที่เราอะค่ะ ได้คลิปริมอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้ชนกันนะคะ และต่อจากนั้นค่ะ พับทบนะคะ ล้มมาค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นะ และต่อจากนั้นค่ะ ให้เราเริ่มต้นเย็บนะคะ จากจุดบริเวณตรงนี้นะคะ ค่อยๆไล่มาค่ะ หลังจากที่เย็บเสร็จนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ริมผ้าค่ะ ก็จะเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เย็บเสร็จนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นการกุ้นขอบนะคะ เป็นเทคนิคที่เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะ ก็วิธีการก็ตามที่เห็นไปเมื่อกี้เลยค่ะ ลองดูค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ